โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสสวัสดีสวัสดี <coughs> สวัสดีคุณผู้ชม ท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ TSW Rider โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเขาตายสัตว์เลย วันนี้เราก็จะไป ใส่ปั๊มเบรกให้กับ แซด เก้าร้อยน้องต่อแล้วก็ ว่าเอาศูนย์เก้าเราเนี่ยไปใส่ อกนะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวไป ทิ้งไว้แล้วเราก็เดินตลอนตลอนไป เที่ยวโลตัสเลยดีไหม ไป ดูดิฮะฮะแตกออกไปน้องต่อคนส่งอ่ะ รู้จักน้องต่อคนส่งหรือเปล่า อันนี้ก็ วัน ศุกร์ที่ วันที่เท่าไหร่สิบเก้า นะ สิบโมงยี่สิบ กำลังเกือบจะร้อนละ เราก็ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ใส่ แต่ถ้าไปขี่ในสนามเขาให้ใส่ก็เลยต้องใส่ แต่ว่ารอบที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วได้ใช้นะแคทบาร์โอ้โหไม่อยากจะใช้เลย ลืมตั้งขาตั้ง ล้มเลยโดนปลายตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ไฟเลี้ยวหน่อยหนึ่ง ก็ ไม่เป็นไรมาก อ่าผมจะพูดเรื่องไอ้นี้นะที่ บางคนเขาถามกันมานะเขาเห็นเม้นเม้นบางๆ ไว้ใต้คอมเมนต์ว่า แซด เก้าร้อยกับเอ่อ ที ศูนย์เก้ากินน้ำมันแตกต่างกันไหม ส่วนตัวที่ผมขี่กันอยู่สองคนเนี่ย ผมว่ามันกินเท่าๆกันเลยนะ ไม่มันต่างกันแค่แบบส่วนส่วนที่แบบไม่ถึงลิตรอะ เพราะว่าถ้าขี่รอบสูงแบบพวกผมนะ ยังไงก็แดกน้ำมันชัวร์มันแดกอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าขี่ธรรมดาอีโคนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมขี่ไม่เคยขึ้นอีโคสักทีเลย เนี่ยวันนี้ขี่ช้า ขนส่ง เพราะว่าถ้าเทียบกันจริงๆถ้าสตาร์ทเดินเดินเบาไว้อะผมว่ารถผมอะประหยัดกว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า ประหยัดกว่านะ เพราะว่าสูบมันน้อยกว่านะ แล้วอีกอย่างไอ้ถ้าเก้าร้อยรอบเหมือนเหมือนจะเยอะกว่านะถ้าขี่แบบความเร็วพอๆกันมันก็กินพอๆกันล่ะก็สรุปแล้วก็คือมันไม่ต่างกันครับถ้าเพราะรถมันคลาสพอๆกันอะมันไม่ใกล้เคียงก็จริงแต่ว่ามันห่างกันหลายซีซีอยู่แต่มันก็กินน้ำมันไม่แตกต่างกันอะก็เหมือนตัวร้อยห้าสิบกับตัวสามร้อยอะมากกว่ากันหน่อยเดียวครับเอ่อตอนนี้เราจะไปสอรุณนะลืมบอกเรื่อยๆฟังเสียงท่อไปแบบมีลมคุกคักคุกคักวันนี้ขี่รถช้าในรอบในทุกรอบครับก็บางช่วงที่ทุกคนเห็นนะก็ขี่เร็วเป็นบางช่วงนะมันก็มีช่วงที่แบบขับช้าบ้างเราไม่ได้ขับเร็วตลอดก็ขออภัยด้วยเนี่ยเขตชุมชนอย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลยตรงนี้เราผมเคยโดนแต่ไม่ได้คันนี้นะคันอื่นคนแก่ขี่มาว้าบผ่านหน้าไปเลยเกือบชนเบิ้ลอัดหน้าไปทีเลยถ้าเป็นไปได้ก็ยูเทิร์นเขตชุมชนผ่อนคันเร่งดีกว่าถ้าคิดว่าตัวเองเบรกอยู่ก็อยากขี่เท่าไหร่ก็ขี่เอาที่คิดว่าตัวเองเบรกทันอะอะไรประมาณนั้นอะมันห้ามกันไม่ได้ว่าใครขี่เท่าไหร่อยู่ที่ตัวเราเองครับนี่วันนี้มาด้วยกันกับเกียร์ห้านะครับเกียร์หกน้อยใจครับใส่อ่าใส่เกียร์หก ใหญ่แค่หกรอบมันไม่ตึงมือหรือว่าผมต้องไป จัดท่าจัดเกียร์อะไรใหม่ บางทีทดเกียร์ผิดบ้างอะไรบ้างแบบมันเกียร์มันไม่เหมาะ กับโค้งที่เรา เข้าอ่ะ น่ะน่ะ น่ะ หมอจะเล่นทุกโค้งเลยนะ เติมยางว่าสามสิบนะ ไม่รู้แข็งไปเปล่าเดี๋ยว ปล่อยออก เกจวัดไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ เออชิวๆนะวันนี้จะพาเข้าเมือง ไม่รู้จะมีด่านมีเดินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวน้ำมันเราขี่มากี่โลแล้วว่ากี่โลแล้วว่าโลจูเนี่ย มาเอ้ยหมื่นสี่แล้วนี่ว่าตอนแรก เดี๋ยวก่อนไปสนามเดี๋ยวจะถ่ายสักรอบ ต้องถ่ายแล้วเพราะผมไม่ค่อยขี่ตั้งแต่ถ่ายมาขี่ไปแต่เขาค้ออย่างเดียวเลย ว่าจะแวะไปซื้อของข้างในไอ้ต่อมันจะจอดไหมเนี่ย โอเคขออนุญาตแวะซื้อของก่อน โอเคเราก็ซื้อของเสร็จแล้ว เออถนนเส้นนี้มัน ดีดี โอเคเราขี่ไปเรื่อยๆนะจนถึงศูนย์เลย ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณ ถึงห้าสิบต่อยี่สิบโลได้ บอกแล้วแก๊งนี้ขี่สองคนนะครับ เอากูขี่ standard แล้วว่าแล้ว ขี่ง่ายสบายบรือ ขี่มาตั้งนานเพิ่งเห็น ดีแล้วขี่ง่ายดีในเมือง standard ครับ แม่มันจะขี่พอรอดแบบ ง่ายเลยแบบตกหลุมไม่ <coughs> ตกหลุมไม่แบบไม่กระอึกกับแบบ เอ่อลองสังเกตดูนะถ้าผมขี่คลิปอื่นอะเวลาเนี่ยเนี่ยดึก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 อย่างเงี้ย รถมันจะเออ สะอึกสะอึกอะเพราะว่ารอบมันแบบ หวดไวมากเลยโหมดเออะ ถ้าตกหลุมดึกดึกดึกนี่ รถนี่เออบึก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  โอ้ย นี่ขนาดปรับเนิร์ดสุดแล้วนะโอ้ เพราะว่าตัวผมเบาวะ ผมหนักห้าสิบแปดห้าสิบเก้า โอ้ยน่าน่าน่าเมื่อกี้ตกหลุมครับที่เราพุ่งอ่ะ อันนี้ขนาด standard นะถ้าโหมดเอแบบปวดแขนมากอ่ะ ขี่แบบมันจะปวดแขนเลยอ่ะแบบมันต้องคอยกอตลอดอ่ะ เพราะถุงมือแบบจับ ไอ้ทุก ถุงมือเหนียวมากถ้าอยู่กับปลอกแฮนด์ ที่เป็น แบบกึ่ง racing หรือว่า racing เลยแบบเหนียวจัดอ่ะ เออเหมือนงูเลย ตกใจหมด เอ่อผมว่าวันนี้เสียงลมน่าจะเข้าไม่เยอะเพราะว่าผมขับช้า อืม ถ้าเอาแต่ไมค์มีเดียมอสมันจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะ แต่ว่ามันตัดลมดีมากเลยมีเดียมอส ตัดดีแล้วผม จะลองถ่ายมาแบบ ไมค์มีเดียมอส โอ้ นี่เขาทำไฟอยู่ว่าแล้วเขาจ่ายไฟเกิน มาช่างไฟมืออาชีพของเราช่างไฟลูกกระจอกครับ ไฟบ้านนี่ทางของผมเลยอะไรเงี้ย ต่อง่ายครับไฟบ้าน นะออกออกลูกขิงอีกครับแบบเออไปขิงเขาอีกอะ มันมีแค่สองเส้นนะครับมันเลยต่อง่าย แต่ต่อได้กับต่อให้เป็นระบบระเบียบนี่มันจะยากหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาซะด้วยเลย ผมขี้เกียจมุดนะ รอให้เขาแบบว่างๆก่อน แต่ถ้าขี่รอบสูงเวลาเราผ่อนปุ๊บเราก็แทบไม่ต้องเบรกทุกคนสังเกตดู ผมจะไม่ค่อยเบรก เท่าไหร่ แต่เนี่ยถ้าระยะอย่างเงี้ยมันก็ต้องละ <laughs> แต่แบบมันจะใช้เบรกน้อยกว่าไง เราแบบไม่ต้องตกกระจายกำถึงก็ล็อก ช่วยนะช่วยได้เยอะแบบขับให้ชินก็ได้นะ รถติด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 ไหมไม่ติดนะ ตอนนั้นผมไม่แน่ใจผมถ่ายไปตอนกี่รอบแล้ววะ ผมขี่รอบสูงด้วยผมไม่รู้น้ำมันเครื่องผมจะต้องถ่าย ถ้าขี่รอบสูงผมไม่แน่ใจต้องถ่ายทุกๆกี่รอบอ่ะเย้กี่พันโลอ่ะ ตอนแรกว่าจะรอหมื่นสองแต่มันก็ใกล้หมื่นสองแล้วนะ เดี๋ยว ถ่ายไปก่อนแล้วก็มาเช็คใหญ่อีกทีเพราะน้ำมันเครื่องมัน ไม่ต้องรอรอบก็ได้มันอยู่ที่เราขี่ครับ ผมว่านะส่วนตัวผมนะที่ผมคิดอะ เราก็ขับเหี้ยกันอยู่แล้วแล้วแบบ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรคือกล้อง ไอ้ต่อมันเท่อยู่ว่ะใส่กระเป๋า โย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  เขาเห็นกูแบบว่ากูก็ไปยึกหน้าเขาโบกมือทักทายอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ หรือกูคิดไปเองวะ ขออภัยในความไม่สะดวก นะ มุมกล้องวันนี้ผมใส่กล้องมาท่าไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเห็นไม่ชัดก็ขออภัยถ้าเห็นท้องฟ้ามากเกินไปก็ บรรลัยเลย บางทีขี่ในเมืองอะถ้าคนทักนะบางทีเราก็ไม่เห็นนะครับ แบบว่า เรามัวแต่จ้องรถอะดูในรถก็พอเยอะแต่ ในกรุงเทพแม่ง ขี่กันอย่างเอาอะ ยอมเลยผมไม่ไหว แต่ผมก็ขี่ได้นะถ้าขี่แบบนั้นอะ ผมเกรงใจเขาไงแต่แบบผมทำเขาล้มอีก เฮ้ยแตงโม ว้าว วันนี้ แซด เก้าร้อยปะทะแตงโมแตงโม มาการมุดของเราอะ ก็เอาเรื่องไปสินะ <laughs> มียึกยัก ถึงแล้วเฉาลนเขา ว่างหรือเปล่า ว่างทำให้เราก็รอดไปถ้าไม่ว่างก็ค่อยทำ ก็พาไอ้ต่อมาเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเออเปลี่ยนเบรก เข้าทางเบี่ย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 ง ถ้างานพี่เขาเยอะเราก็จะไม่กวนเนี่ยเราทิ้งของไว้นี่แล้วค่อยมาวันที่เอารถมาทิ้งไว้ที่เราจะไปเลย โอเคก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยก็ แค่นี้ละสวัสดีตัดจบแบบละครไทย